อ่า นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านนายอำเภอความโดยสนการมันจะไปมอบห้องน้ำเนาะนะครับห้องน้ำที่ซ่อมแซมให้อีกครับ ซึ่งเป็นวัสดุอาที่เหลือจากมาสร้างบ้านหลังนี้ล่ะนะครับก็จะเป็นการขยายผลนะครับนี่แหละคือความเบิ่งแย่งกันนะครับ
ท่านผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบุตรนะคะ นี่ก็เป็นหญิงแกร่งคือกันเพื่อชุมชน นี่คือท่านผอนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะมัชญานะคะท่านประดิษฐ์นันทสารนะคะค่ะสวัสดีค่ะ เออเขาจะได้ เพิ่นก็มามอบทุนคือกันค่ะ
ผมเคยเห็นภาพมันไปแจ้ง
ท่านรองผอเพิ่นก็มา
เจ้าที่
เป็นกันเองต่อชุมชนนะคะกับพี่กับน้องนะคะท่านนายอำเภอเฮา นายอำเภอเขืองใน
มีตำราเบิ่งเกิดวันอะไร
ท่านสมพงษ์
แต่ที่นี่มันมันมีการฟ้องร้องตัวนึงเขาบอกว่า จริงๆมันเป็นสิทธิ์ของผู้ที่เขาจะตั้ง
ท่านท่านสิพงษ์สมศรีกำนัน
เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนรูปแม่นบ่เดี๋ยวพาไปหานาย ตาม
ใน ศีรษะอโศก
แล้วเราซ่อนหุ่นเรา
อืมกรอบเด้นิดหน่อยไปตำเขากรอบ
มันมันงามมันดกทุกต้นเลยนะแบบหน่วยใหญ่แล้วบัดเดี๋ยวยังมีหน่วยน้อยๆออกต่ออีกอะนะ
อ่า เออแต่ว่าแปลกว่าพวกแม่ค้าแม่หยังคือว่าล่ะ
เขาไม่เขาไม่รู้แหล่ง
อืมบักฮวงหมอหลายหลาย
ต้องประชาสัมพันธ์พ่อค้าแม่ขายเขาหู
แม่น
เลือกเอา
ผู้หลักผู้ใหญ่เฮาก็มาซอยหลายค่ะ
เป็นเสือโซ่เสือโซ่
โอ้ยกันสิไปใส่เนาะ
คือหุ่นเท่อกันแท้
กันว่าลูกศิษย์
เออลูกศิษย์บ่กันนี่เอ้ยลูกศิษย์
คู่แล้ว เออลูกศิษย์
คุณครูคุณครูผ้างามซะบ่ลูกศิษย์เป็นตะเบิงแน่เนาะ
ลูกศิษย์มีแต่เฒ่ากับคุณครู โอ้ยบอกคือ บ่เฒ่าเด้อ
หมอหมอเลิ่นก็ได้เรียนนำอาจารย์อยู่บ่
แมนค่ะ
อ๋อ
ลูกศิษย์
อาจากนี้ไปเขาจะเคลื่อนนะคะ ไปเคลื่อนไปมอบห้องน้ำนะคะ ไปมอบห้องน้ำอยู่หมู่หกคือกันค่ะ ค่ะ ไปมอบห้องน้ำแม่นค่ะแม่น ไปมอบห้องน้ำอ่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะสั้นๆ
ใครจะไปแบบ